เอาสวยๆนะสวยๆโอ้
เจ็บท้องบ่
พี่มาพี่
มาจังได๋มันคุ้มป่าบ่ได้มึงเนี่ยมันหน่อย
<laughs> เขาจะขั้นหน่อยมันบ่
เสียซื้อไหม
ซื้อไหม
มันได้กินน้ำขั้นน้อยๆละ
<laughs> ใหญ่มันหลุดเด้อ
เห็นมานี่ก็ก่อนป่าในหอดอยู่
สิบโลได้แม่เนาะ
เออย้ำย้ำเขาต่อเด้อย้ำเขาเนาะออกมาดึงออกมา
มาแต่คันเดียวเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเด้อมันกินแต่เจ้าเดียว
ได้เปลี่ยนขั้นละเด้นี่
กินแต่เจ้าเดียวนี่ล่ะ
อีกสองขั้นเท่านั้นเด้บัดนี้
เพิ่นเป็นพระเอกได้มื้อนี้เป็นมิตรไส้บันซ่าได้มื้อนี้
เออเอาอยู่ผู้เดียวเนาะ
ง่ายเบ็ดกูมาตีนี่กันนะวะ
เดี๋ยวแต่สิเฮ็ด
<laughs> เอาใหญ่หลุดเด้อ
อย่าโอ้ย
อย่าโอ้ยว่ะอย่าโอ้ยว่าซั่นอย่าโอ้ยอย่าโอ้ยอย่าโอ้ยเออเออเออเห็นไหม
ใจเย็นใจเย็นให้มันเล่นก่อน
ว่าไงเราอยากอาบน้ำ
เออโอ้ตัวไปเยอะเลย
ยิ่งบ่
ว้าตัวเจ้าคือเอาไล่นั้น
จมไปเลยจมไปเลย
ก็ไม่ได้ลากเขามาบ่
ลากเขามาใส่เอา
เอาปากนี่เอาหางมันเขาเออโอ้ยหลุด
จมไว้จมไว้จมไว้
อย่าโอ้ยเด้อ
ให้เนี่ยแต่แต่เบ็ดหลังเดียว
อย่าโอ้ยดิเดี๋ยวเอาเขาดีๆก่อนเออโอ้กรี
หมดกันได้สิบพุ่นน่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ประเมินราคาต่ำเลยก่อยคักเนี่ย
คุณนายอัดอยู่แต่ผู้เดียวดิ
มันขึ้น